สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Mr. Jack Pocket กันนะครับ Mr. Jack Pocket นะครับผมเป็นเกมแนวแข่งกัน 2 คนนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเล่นเป็นบททีมนักสืบ อีกฝั่งหนึ่งจะเล่นเป็นแจ็คนะครับ เราจะทำการผลัดกันเล่นนะครับผมโดยจะมีโทเค็นอยู่ 4 อัน แต่ละอันมี 2 หน้าเนาะนะครับ สุ่มโยนทอยขึ้นมานะครับผมแต่ในเกมมันจะเป็นสุ่ม random มาให้นะครับ สุ่มโยนทอยเสร็จปุ๊บ ออกหน้าไหนเล่นหน้านั้นใน 4 เหรียญนี้ โดยถ้าเราเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับ เป็นนักสืบเราจะหยิบ 1 เหรียญ แจ็คจะหยิบ 2 เหรียญ แล้วเราก็จะหยิบอีก 1 เหรียญนะครับ จะเป็นการจบ 1 รอบ เมื่อเลือกเสร็จปุ๊บ flip ด้านกลับ แจ็คจะได้เล่นก่อน แจ็คหยิบ1เหรียญ เราหยิบ2เหรียญ แล้วก็แจ็คหยิบอีก1เหรียญ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม จนกระทั่งพบเงื่อนไขชัยชนะนะครับผม ซึ่งมีทั้งหมด 3 รูปแบบหลักๆนะครับ 1 เล่นกัน 8 รอบ แล้วเรายังจับแจ็คไม่ได้ครับ แจ็คจะเป็นฝ่ายชนะ 2 นะครับ แจ็คเก็บโทเค็นนาฬิกาทราย ได้ครบก่อน 6 ชิ้นก่อน 8 รอบ ก่อนที่จะระบุตัวคนร้ายได้ แจ็คจะเป็นฝ่ายชนะ และ 3 เราจับแจ็คได้ครับผมตัด choice จนเหลือแจ็คคนเดียวจะเป็นฝ่ายชนะ นี่คือภาพรวมของเกมครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนวิธีเล่นกันดีกว่าว่าเล่นอย่างไรนะครับ มาชมกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มเล่นกันนะครับผมในโหมดโซโล่แล้วก็ classic game นะครับ เล่นเป็นนักสืบและโหมด hard นะครับผมมาเรามาลุยกันดีกว่า ดูดิว่าจะชนะไหมนะครับผม เริ่มต้นศัตรูจะมีการเก็บการ์ดหนึ่งใบที่เป็นคำตอบของเขานะครับ โอเคเรามาสลับกันก่อนดีกว่านะครับ เลือกสลับอะไรดีดูจากการ์ดแล้วเนี่ย มีเชอร์ล็อกโฮมกับมีสุนัขใช่ไหมครับ แล้วมีสลับหมุนนะ ไอ้พวกโทเค็นพวกนี้มันจะมีการสุ่มมา4อันใช่ไหมอย่างนี้เราต้องเลือกสลับตำแหน่งที่มีประโยชน์ที่สุด ผมดูรูปการแล้วเนี่ย ถ้าหมาขยับมา2ช่องจะได้ประโยชน์เชอร์ล็อกโฮม2ช่องก็ยังดี ดังนั้นรูปการนี้ผมว่าผมสลับแบบนี้ดีกว่าครับ นี่ ไม่ work ฮะ คือมันเดินมา2ช่องมันได้ประโยชน์อยู่แล้วอ่ะสุนัขอ่ะ แต่เขาจะเดินแบบไหนเท่านั้นเองตอนนี้ ถ้าสลับแบบนั้นเราจะอาจจะเสียประโยชน์ได้ครับ แบบนี้ดีกว่าครับ โอเค ฝ่ายต่อสู้ก็จะได้2อันฮะ โอเค ยังไงเขาต้องได้ฟรีอันนึงแหละ ได้ตัวนึงแหละ ตัด choice ได้1 choice แล้วล่ะ หมุนอีก โอ้ย ให้3เลยเหรอ เราต้องเดิน2ช่องแล้วเนี่ยมั้ง โอเค5ก็ได้ครับ เดินแรกจะเดิน2ช่องแล้วแต่เปลี่ยนใจ เพราะว่าอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นข้อมูลเยอะครับ ตัดได้2 choice ฮะ แต่ว่าศัตรูอ่ะมันอยู่ที่สว่าง ดังนั้นเราการันตีว่าเราเหมือนได้ข้อมูลฟรีครับ เขาถ้าเกิดเราอยู่ที่เขาอยู่ที่มืดนะครับ เขาจะได้นาฬิกาทราย6ครั้งก็คือจบเกมแล้ว แต่เขาสามารถ boost up ได้ด้วยการได้ตัวละครที่เปิดใหม่ครับผม เราต้องตัด choice ก่อนนะฮะ นี่ฮะ ตัด choice ที่1ครับผม เอาตัวละครมาก่อนฮะ choice ที่2เอาอะไรดี เดิน1ช่องได้ประโยชน์ใช่ไหมตอนนี้2ตัวไหนก็คุ้มเนาะ แต่ถ้าเกิดเราเดินวัสันเนี่ยมีโอกาสพลาดสูง เราเดิน1ช่องแหละ แต่เดินตัวไหนดี อยากตัด choice ไหน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าระยะทางที่ทุกคนห่างกันนะประมาณ2ช่อง ยกเว้นว่าสันห่างกับสุนัข 4-5 ช่อง นั้นเราได้กำไรสูงสุดคือตรงนี้ครับน่าจะตัด choice ได้ถึง2 choice เพราะว่าเขาไม่ยอมให้เราได้3 choice แน่นอน ออกไปครับตัดได้อีก2 choice ครับปั๊บ เนี่ยถ้าตรงเนี้ยนะผมอ่ะ ให้เขาตัดข้างล่างนะผมมีโอกาสได้ถึง3 choice เลย แต่เขาไม่เอาไงผมก็เลยต้องใช้กลยุทธ์อื่นแทนในการแบบ เปลี่ยนรูปแบบไปนะครับผมโอเค หมุนตรงนี้ไปก่อนครับ เลือกโฮมเหรอ สลับอีกเหรอ โอ้โหให้ข้อมูลครบเลยครับ ใจดีจัดจัด คนดีอะไรขนาดนี้คือให้ข้อมูลหมดเลย ไม่กะจะหายตัวไปไหนเลยเหรอมิสเตอร์แจ็คกะล่อ8รอบเลยเหรอ ให้เราส่องสว่างรัวๆครับ โอ้โห หมุนแบบนี้ผมเครียดเลยเพราะว่ามันยากมากครับ เอาข้อมูลหลักฐานก่อนแล้วกันฮะ ซึ่งตัด choice ไม่ได้ครับผม สุนัขเดินไม่ได้ดังนั้น โฮมเดินก็ยังดีเพราะว่า อย่างน้อยตัด choice ได้1 choice ครับตานี้ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอยู่ในที่มืดแน่นอนผมมั่นใจเพราะว่ามันไม่ยอมให้เราให้ได้ข้อมูลที่สว่างหรอก เห็นไหมที่มืดจริงด้วยครับ เอาละว่า4รอบแล้ว มีลุ้นอยู่นะ4ต่อ4รอบแล้วเหลืออีก3อันนะครับ ถ้าตัด choice ดีๆนี่ โหไม่ได้ครับวืดครับ เขาจะทำยังไงต่อ เขาวางหมากแบบนี้คือไม่ให้เราได้ข้อมูลอะไรเลย ก็ต้องเดินให้ไกลที่สุดแหละเพราะตาหน้าเนี่ยตาตัดสินเพราะเราเล่น2ครั้งติดกัน มาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับรอบที่6อ๋อเชอร์ล็อกโฮมเป็นใบ้แล้วตันแล้วทำไม่ได้โอ้โหสุนัขก็ตัน เดินก็อ๋อได้อันนึงได้อันนึง เรื่องสุนัขทิ้งไปก่อนครับ อันนี้แหละผมว่าคนร้าย คือตอนนี้มันมีโอกาสที่เป็นคนร้ายได้หลายจุดครับแต่ว่า เราคิดว่าคนนี้คนร้ายแน่ๆไม่ใช่อ่ะ โอ้อย่าบอกนะว่าหนุ่มบันไดถ้าหนุ่มบันไดนี่ผมเครียดเลยนะเนี่ยลุงนี้ผมจะส่องหนุ่มบันไดแล้วตะกี้แต่เปลี่ยนใจ จะสลับยังไงให้ได้ประโยชน์หรอ ตอนนี้ผมต้องสลับให้มันมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะๆที่สุด ถ้าแบบนี้ ก็ได้มั้ง อย่างน้อยสุนัขมันก็ต้องเดินช่องหนึ่งอ่ะผมไม่เดินได้ด้วยเหรอ โอเค ก็ยังดีครับ อย่างเงี้ยจับคนร้ายได้แล้ว โป๊ะเชะครับผมจับคนร้ายสำเร็จครับเพราะว่าเขาเหลือตัวเดียวแล้วเขายังหนีไม่ได้ครับผมชนะแล้วเย้ นี่แหละนะครับผมคือชัยชนะของเรานะครับเหล่านักสืบนั่นเอง ก็จบไปแล้วครับกับ Mr. Jack Pocket ในแบบ โหมดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันโหมด2ดีกว่าว่าเราจะสืบเจอไหมนะครับผม ถ้าเราเป็น Mr. Jack เอง เราต้องหนีการจับกุมของ เหล่านักสืบให้ได้นะครับผมมา เล่นเป็นตัวสีขาวซะด้วย อยู่ตรงกลางเลยครับโอ้โหถือว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย เราต้องพยายามให้เขาได้ข้อมูลน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวขอคิดก่อนนะจะไปยังไงดีให้น้อยที่สุด logic Mr. Jack จะตรงข้ามนะทำยังไงให้เขาหลบเลี่ยงน้อยที่สุดนะครับโอเคได้นิ้วนี้ตัวหนึ่งก็ยังดี สุนัขจะได้กี่ตัว สุนัขต้องได้ตัวหนึ่งเหมือนกันโอเค2ตัว อย่างมากเขาตัดได้3ตัวครับ เฮ้ย4นี่ว่าดูผิด เฮ้ยลืมโอ้โหวสันต์มองไป3เลย ครั้งแรกก็เครียดแล้วครับหายไป4ตายแล้ววะ เอาไงดี รอบนี้ อยู่ยากเว้ยแต่เขาเดินมา2ช่องเขาต้องได้ของใช่ไหมเอาเบาะแสก่อนดีกว่าครับ โอเคคืออย่างน้อยเราก็ได้นาฬิกาทรายมาโบนัสอีก1อันครับเพราะจั่วได้นาฬิกาทรายมาครับ เขาหมุนเล่น1อันฮะ หมุนเล่น2อันครับผม อันนี้เขาให้เราเดินมา2ช่องนะจริงเรายอมเดิน2ช่องเดียวอาจจะดีประโยชน์กว่าแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ตัดช้อยไปเลยครับ จริงๆเหลือตัวน้อยเราก็เล่นง่ายนะเพราะว่าเราจะหลบเลี่ยงง่าย3แล้วไม่เป็นไร อดทนหน่อยอดทนหน่อย สุนัขรอดโฮมไม่รอดฮะต้องเล่นโฮมครับ สุนัขไงก็ไม่โดนสืบอย่างนั้นตานี้ผมอาจจะรอดได้ครับผม แล้วเราก็หาทางสลับหมุนสักช่องหนึ่งเพื่อดักอนาคตเอาไว้ล่วงหน้า หมุนอะไรดีเนาะทำให้มันรู้สึกว่าได้ข้อมูลน้อยที่สุด นั่นตรงนี้จะดีสุดละคืออย่างน้อยๆมันก็เดินมาสองงงๆครับผมไม่มีอะไร โอเคถ้าว่าตานี้ถือดูดีมากครับผม Best Match นะครับไม่ได้ข้อมูลอะไรครับแจ็คอยู่ในความมืดนะครับผม ผมได้4แล้ว คราวนี้ผมเก็บการของชนะเลยนะเนี่ย มา5แล้วเว้ยขอให้อยู่ที่มืดที่ชนะแล้วเว้ย รอดูเขาส่องไฟก่อนเขาจะหมุนยังไง โอ้โหไม่ได้ครับอย่างนี้ มาแบบนี้นี่คือ แจ็คพอตเลยครับ ยังดีเนี่ยเชอร์ล็อกโฮมมันยังส่องได้ อันนี้คือมันกะยิงเราเลยว่าเราตัวนี้แน่ๆนะครับผมซึ่งมันพลาดครับ คือถ้าเป็นตัวตำรวจตะเกียเนี่ยจบแล้วเนี่ยคือเหลือตัวเดียว แต่มันล่อตายครับมันส่องครบ2ตัวครับ ตาที่สำคัญครับผมเราต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนให้ได้ฮะ ซึ่งเราหลีกเลี่ยงได้ครับผมโอ้ชนะเว้ย โหเกือบไปแล้วตะกี้คือแบบมันยิงฮิตตายเลยนะเนี่ยแต่เรารอดตายได้ครับ แจ็คอยู่ที่มืดครับผมแต่ว่าแลกกันด้วยว่ามันก็เจอเราเหมือนกันครับ จะต้องเข้าสู่ chase mode นะครับผมจะยิงผ่าน8รอบก็จบไปแล้วแต่เนี้ยไม่ได้ครับต้องมาเข้า chase mode คือเราเนี่ย ไม่สนใจแล้วว่าเวลาเท่าไหร่ครับผมสนใจให้หนีเขา8 turn ก็พอครับ เอาไงดีหนีไงให้เขา8 turn ดี ต้องบล็อกแล้วล่ะอันนี้คือต้องบล็อกแล้วล่ะครับมา ไอ้สุนัขนี่อย่าเลยครับเดี๋ยวหมุนเจอครับผมตอนนี้องศาไม่ตรงยังไงก็จะไม่เจอเราครับ นี่เขาไม่รู้จะเล่นอะไรนะ discard ทิ้งไปครับ เราก็ไม่มีอะไรฮะหมุนเล่นครับ ยิงหมุนอันนี้ก็เสี่ยงนะเนี่ยว่าสันจะมาครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ มีโอกาสลุ้นอยู่ครับรอบ7มา ขนลุกสู้ครับแล้วนี้ เดินหนีไปไกลเลยครับ สลับยังไงที่โอกาสรอบสุดท้ายจะ 100% นะ สลับให้โฮมสืบไม่ได้อะนี่คือสำคัญครับ มาลุ้นกันดีกว่า รอบนี้ผมรอดไปได้รอบหน้าคุณจะชนะผมไหมมา เย้ รอบสุดท้ายเจอกันเจอกัน ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบได้ดีนะครับผมว่าผมน่าจะชนะแล้วล่ะดูจากรูปการนะออกมาแบบนี้ชนะแน่นอนเพราะว่าเขาไม่มีอะไรที่ทำให้สองผมเจอแล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่น2คนสนุกมากนะครับแต่ว่าก็จะอาศัยดวงเนาะในการเปิดโทเค็นตรงนี้แล้วก็ชิงไหวชิงพริบนิดนึงถ้าจังหวะมันไม่มาหรือจังหวะอย่างเงี้ย ผมก็สบายแล้วเพราะว่าไม่มีทางที่เขาจะสืบผมเจอแน่นอนครับ 100% เขาก็ต้องทำการเล่นอะไรไปโง่ๆไปนะครับผม สำหรับใครที่สนใจเกมนี้และอยากหามาเล่นนะครับลองหาโหลดกันมาได้นะครับผมและคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แหละครับชนะแล้วเย้ ใสๆครับผม8รอบได้หนีได้ครับ แจ็ควินเย้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันครับกับ Mr. Jack Pocket.